สวัสดีเช้าวันใหม่ก่อนที่เราจะเดินทางไปตะลุยแม่สอดสำหรับวันนี้เริ่มต้นไปด้วย
ตอนเช้าครับ
เช้ามาตื่นกาแฟนะฮะกินกับเข็มสด
อันนี้ใช่ไหมฮะ
เห็นวิวที่ในป่า
ยังปั่นอยู่ฮะยังยังหมุนไม่เสร็จเลยฮะยังหมุนไม่เสร็จเลย
ป่าสวนนะครับเหมือนมันอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยใช่ไหมฮะ
แต่โคตรร้อนเลยครับ
สวิต
หลังจากที่เราเดินทางไปถึงแม่สอด
ถึงแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวบ้าน
มันก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยวบ้านดิน
พร้อมพร้อมยังครับคุณ
ร้านที่เก่าแก่และมีชื่อของที่นี่
นิก
ใครที่ผ่านเข้ามาต้องแวะเ
พร้อมอธิบายยัง
นี่ครับเดี๋ยวเรา
ป็นประจำ
ยังไม่ครบ
ของยังไม่ครบใช่ไหมครับโอเคฮะโอเค
อันนี้ ที่สุด อันนี้ของแม่สอดนะ
อันอันนี้อันนี้นะครับอันเนี้ย
บ้านเราก็มีที่ไหนก็มีครับไม่กินนะครับเหมือนกัน กลับไปกินที่เมืองน่านนะ
นี่ของอันนี้ของเมซอนเนาะ เน็ตหรือเมืองนานกันเนาะ ปัดโต
อร่อย
นี่
หมูกรอบพริกเผา อันนี้ของใคร
อร่อยมาก อืม
อ่า
เอาไหมอุ้ยร้อนร้อน
อันนี้ก็ราดหน้ากระทะร้อนนะฮะอ่าอันนี้เมนู
ร้อน
signature
ก็จะเป็นสามเมนู signature นะครับผัดหน้ากรอบไข่ดาวแห้งชีส
ทีเด็ดทีเด็ดใช่ไหม
ไม่มีครับไม่น่า
ก็ที่สุดนะครับ สามเมนูยอดฮิตของที่นี่
เอาฟาดครับฟาดฟาดครับเข้ามาครับ
ดูเส้นนะครับดูเส้นอ๋อ ดูเส้น นี่ชิมนะครับ
น้องน้องข้างๆก็บอกว่าอยากกินด้วยครับ ทำไงอะทีเนี้ย
หมูเนี่ย
เออ
ตุ๋นไว้สามวันนะครับเปื่อยมาก ชิมเนาะ อะไรอ่ะ เอ่อแห้งชีสนะครับลองชิมครับ เส้นนะครับเส้นตรงนี้ครับ มีเส้นนะครับ อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ความนุ่มลิ้นนะอืมรสชาติอร่อยมาก
อืม
กรอบ เลือกชิมอันนี้ครับ นี่เป็นราดหน้าครับ กระทะร้อนนะครับ เนื้อเปล่านะ
ทำไมต้องเป่าด้วยครับ
หอม
มันต้องกินร้อนๆเลยครับ
หอม
หลังจากที่ทีมงานของพวกเราได้ทำการรับประทานอาหารกลางวันไปเรียบร้อยแล้ว
ว่า
เราก็จะได้เดินทางกันไปต่อ แต่ก่อนอื่นนั้นเลย
รอบเดี๋ยว
เราก็ต้อง
ดูพี่นี่ดูพี่นี่
หาคนจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ก่อนอันดับแรก
กินนะฮะมีหน้าแดงเลย น้ำพริกใส่ครับ
เรามีวิธีของเรานั่น
กะเหรี่ยงชอบมากหาซื้อมานะครับกะเหรี่ยง
ก็คือการ ขอบคุณไปเลย
ขอบคุณมากนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้ โอ้ขอบคุณมากนะครับ
เออหมดแล้ว